ล่าสุดนักข่าวตัวท็อปอย่างเดวิด ออนสตีนเผย เมสัน เมาท์แข้งสตาร์ดัง เชลซี เลือกย้ายซบ แมนยู หลังจบซีซั่นนี้ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่งานนี้ ปีศาจแดงอาจต้องทุ่ม สามพันห้าร้อย ล้านบาทเมสัน เมาท์กองกลางตัวรุก เชลซี มีแนวโน้มที่จะได้ย้ายไปแมนยู ช่วงซัมเมอร์นี้ เมาท์เหลือสัญญากับเชลซี แค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า และไม่มีวี่แววที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ เจ้าตัวน่าจะเลือกเก็บข้าวของอำลาถิ่น สแตมฟอร์ด บริดจ์ หลังจบฤดูกาล ช่วงที่ผ่านมาเมาท์มีข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ซึ่งก็รวมถึงลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และบาเยิร์น มิวนิก ขณะที่แมนยูก็มีข่าวพร้อมแย่งชิงตัวเช่นกันล่าสุด ออนสตีนระบุว่าเมาท์ต้องการที่จะย้ายไปร่วมทัพ ปีศาจแดง ขณะที่สโมสรอื่นที่อยากได้ตัวดาวเตะชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปี โดยคาดว่าการเจรจาระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเชลซีกำลังจะมีขึ้นเร็วนี้ด้านฟาบริซิโอ โรมาโน อีกหนึ่งผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังที่เชื่อถือได้ ยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดต้องการตัวเมาท์จริง แต่เชลซีต้องการขายในราคาที่สูงกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ ประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท สำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ